ขอย้ำอีกรอบก็คือการโปรโมทแบบเมื่อกี้นี้ที่เพื่อนสสเอดบอกเออพี่วาสนาบอก อี เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาเนี่ยโอ้ยยังไม่รู้เลยว่าเออเว้ย ของแบงค์มันไม่มีจริงอยู่ว่ะถ้าเป็นคนอื่นส่งมาเนี่ยมันเป็น scam หรือมันเป็นการหลอกลวงจริงๆนั้นแสดงว่าพี่ตำรวจสะท้อนชัดเจนครับว่าประเด็นที่หนึ่งเราต้องโปรโมทอย่างจริงจังเพราะงบที่จะไปตั้งคณะอนุกรรมการอะไรเนี่ยโอ้ยไม่แน่ใจว่ามันจะตอบโจทย์หรือเปล่าแต่ควรจะมีงบประมาณอย่างจริงจังที่บอกทุกอนูทุกตารางเซนติเมตรเลยว่าเฮ้ย เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วแล้วเราจะป้องกันยังไงนั้นการทำโปรโมทหรือการที่จะสื่อสารให้พี่น้อง พี่ๆที่เป็นตำรวจถึงขั้นเอาคลิปให้อเอดดูว่าคลิปนี้อเอดเอาไปเปิดเผยเลยจากรายการรายการหนึ่งขออนุญาตเอ่ยก็เป็นจิ๋วแต่แจ๋วอะไรประมาณนี้นะครับนะคือมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เปิดตาประชาชน เรียนท่านประธานที่เคารพนะครับผมอเอดกันพงศ์ประยูรศักดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเขตมีนบุรีและสะพานสูงพรรคก้าวไกลวันนี้ต้องขอขอบคุณคณะ ทีมที่มา ชี้แจงนะครับโดยเฉพาะท่านวาสนาเวทฟังท่านเนี่ยขอบคุณมากที่ท่านพูดถึง พี ดี อาร์ ใช่ไหมครับก็คือการป้องกันแล้วก็การ detect การค้นหาแล้วก็การ response นะครับซึ่งอเอดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มาตรการนั้นมาใช้ในเร็วๆนี้นะครับซึ่งวันนี้ที่จะมาคุยกับทุกท่านเนี่ยหรือจะเรียนฟัง ท่านประธานเนี่ยครับก็อยากจะคุยแค่ประเด็นเดียวครับก็คือวันนี้อเอดได้มีโอกาสไปสวัสดีพี่น้องในพื้นที่ของอเอดเองนะครับแล้วก็ไปเจอพี่น้องที่เป็นท่านรองสารวัตรด้วยนะครับนะของฝั่งที่เป็นผู้สืบสวนสอบสวนก็ไปคุยกับท่านประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงนะครับแล้วก็ได้คุยท่านเองก็มีประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนกับอเอดประมาณนะครับ สองท่านด้วยกันท่านแรกเนี่ยมีประสบการณ์ด้านเกี่ยวกับด้านนี้เลยครับเกี่ยวกับเรื่องของการเทคโนโลยีที่เป็นการป้องกันอาชญากรรมเนี่ยถึงสี่ปีอีกท่านหนึ่งก็สิบปีเพราะฉะนั้นการที่เราคุยกันเนี่ยก็จะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างสะท้อนออกมาบางส่วนที่อยากจะมาเล่าให้ท่านฟังในสภาแห่งนี้นะครับก็คือประเด็นแรกเลยเขาบอกว่า ถ้าเกิดมีเคสที่เกิดขึ้นประมาณสักสิบเคส เขาบอกเลยว่าสามเคสที่เป็นเคสซื้อขายนะครับไม่ใช่เคสเกี่ยวข้องกับการโดนฉ้อโกงด้านอื่นถ้าเป็นซื้อขายออนไลน์จริงๆเนี่ยถ้าเป็นสิบเคสเนี่ยสามเคสจะเป็นเคสที่เป็นพ่อแม่พี่น้องจริงๆที่ซื้อขายกันแล้วเขาก็จะคืนเงินกันถ้าเกิดว่าอาจจะเกิดการผิดพลาดอะไรตามสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นอาจจะแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ที่เหลืออีกเจ็ดเคส พี่ตำรวจบอกกับประเวศว่าหนึ่งในเจ็ดเป็นเคสที่อยากจะลองทำชั่วดูอยากจะลองเป็นมิจฉาชีพดูอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่เราต้องป้องกันนะครับอันนี้ฝากท่านพี่วัฒนาไว้นะครับนะแล้วก็อีกหกเคสเป็นมิจฉาชีพแบบมืออาชีพท่านนึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่ตำรวจเนี่ยจะไป เรียกเงินคืนจะไปอายัดหรือจะไประงับเราก็เมื่อกี้ผ่านทั้งมาตราหกมาตราเจ็ดครับระงับได้เจ็ดวันต้องผู้ที่เป็นเหยื่อต้องไปบอกภายในไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงอันเนี้ยยังไงเราพูดไปเยอะแล้วยังไงก็ไม่ทันถูกไหมครับเพราะว่านะสุดท้ายคนโกงที่เขาชั่วจริงๆเนี่ยเขาเป็นวินาทีแต่เรามาทำงานกันเป็นวันเพราะว่าพี่ที่เป็นสนนะครับที่เราเอกเข้าไปคุยเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าการที่จะใช้เนี่ยโอเคครับเราบอกว่าเราโทรไปหาได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือสุดท้ายก็ต้องมีการยื่นที่เป็นเอกสาร แล้วการยื่นเอกสารไปมานะครับพี่ครับมันใช้เวลาครับท่านเป็นเดือนถ้าเกิดว่าให้เอกส่งจดหมายท่านไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยยื่นตอนมกราแล้วตอบกลับมาอีกทีเนี่ยพฤศจิกาหรือหรือพฤษภาคมมันการใช้เวลายาวนานแบบนี้ครับโอเอกก็เลยอยากที่จะบอกท่านว่าเออถ้าเรายังคงเป็นแบบนี้อยู่พรกนี้คงช่วยเราไม่ได้แน่ๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางพี่ที่เป็นสนก็ได้ฝากกับโอเอมาแบบง่ายๆเลยเขาบอกว่าโอเอครับ ผมอยากจะให้พรกนี้มันเป็นจริงนะแล้วอยากที่จะให้ไม่ว่าจะเป็นนะครับกระทรวง ดี อี เอส ถูกไหมครับหรือจะเป็นกสทช.หรือใครก็ตามแต่เนี่ยมารับผิดชอบจริงๆเขาบอกว่าหนึ่งเลยเราพูดกันมาเยอะแล้วงั้นขอย้ำอีกรอบก็คือการโปรโมทแบบเมื่อกี้นี้ที่เพื่อนสสเอบอกเออพี่วาสนาบอก อี เอส เอ็ม เอส ที่ส่งมาเนี่ยโอ้ยยังไม่รู้เลยว่าเออเว้ย ของแบงค์มันไม่มีจริงอยู่ว่ะถ้าเป็นคนอื่นส่งมาเนี่ยมันเป็นสแกมหรือมันเป็นการหลอกลวงจริงๆนั้นแสดงว่าพี่ตำรวจสะท้อนชัดเจนครับว่าประเด็นที่หนึ่งเราต้องโปรโมทอย่างจริงจังเพราะงบที่จะไปตั้งคณะอนุกรรมการอะไรเนี่ยโอ้ยไม่แน่ใจว่ามันจะตอบโจทย์หรือเปล่าแต่ควรจะมีงบประมาณอย่างจริงจังที่บอกทุกอนูทุกตารางเซนติเมตรเลยว่าเฮ้ย เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วแล้วเราจะป้องกันยังไงนั้นการทำโปรโมทหรือการที่จะสื่อสารให้พี่น้อง พี่ๆที่เป็นตำรวจถึงขั้นเอาคลิปให้อเอดดูว่าคลิปนี้อเอดเอาไปเปิดเผยเลยจากรายการรายการหนึ่งขออนุญาตเอ่ยก็เป็นจิ๋วแต่แจ๋วอะไรประมาณนี้นะครับนะคือมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เปิดตาประชาชนนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกเฮ้ยถ้าอย่างนั้นไม่ได้แล้วประเด็นแรกเลยนะครับก็คือฝากทาง คณะ ทำงานนะครับว่าเออเราจะมีการโปรโมทอะไรดีกว่าไหมดีกว่าที่จะมาแก้ไขเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเพราะโอ้ยก็ไม่มั่นใจว่าเราจะโปรเทคได้แต่ส่วนตัวลึกๆนะครับก็อยากที่จะให้มันเป็นจริงนะครับและประเด็นที่สอง นะครับที่พี่น้องฝากมาทางตำรวจฝากมาไม่ใช่โอเอฝากมาเอาคนที่ทำหน้างานจริงเพราะถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ต้องเข้าหน้างานจริงนั้นหน้างานจริงก็คือเวลานะครับฝากด้วยครับว่าเวลาขอให้เร็วกว่าเดิมขอให้ทำงานแล้วการตอบสนองระหว่างแบงก์กับตำรวจให้เร็วกว่าเดิมนะครับสุดท้ายขออนุญาตฝากคำพูดครับว่า คนทั่วๆไปนะครับก็มีเขาเรียกข้อแม้หรือข้ออ้าง ที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อประโยชน์ส่วนตน นั้นออยอยากที่จะเห็นคนในอนาคตหรือคนที่เป็นคนรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหญ่ที่จะเสียสละ ประโยชน์ส่วนตนแล้วทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Respect ครับ